เฮ็ดน้ำจิ้มครับกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดกินกับ หนึ่งกุ้งครับ รับแรกเขาตำพริกกระเทียมหัวหอมใส่กัน เสร็จแล้วห้องก็ตักใส่ถ้วยครับ ละเอียดแล้วตักใส่ถ้วยครับเพื่อให้ไม่ปรุง เสร็จแล้วมาปรุงครับมันปรุงกัน <coughs> ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งครับชูรส น้ำตาลครับ น้ำปลา กะเอาพอประมาณเนี่ยน้ำปลา เอามะนาวครับมะนาว สมๆน้อยๆครับยังแซ่บ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งครับ ใส่น้ำกระเทียมดองนะครับน้ำกระเทียมดอง น้ำจิ้ม สุดเด็ดครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอกุ้งสุกกันครับไป กุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยครับบัดนี้ มาพร้อมกินครับ กุ้งครับกุ้งมาครับน้ำจิ้มสุดเด็ดครับ อืม อ่า